ครับที่มาในวันนี้ก็ดีใจมากๆที่ขอบคุณพระจิตเจ้าด้วยที่ทรงนำพวกท่านมาร่วมประชุมกับพวกเราในวันนี้ วันนี้ก็มีเรื่องที่ผมพูดและอาจจะมีเปลี่ยนแปลงหน่อยเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ก็มีประชุม สสภาวะเขตหนึ่งเอาโต๊ะมาวาง แล้วเจ้าหน้าที่ของ โรงเรียนก็บอกคุณจอน พวกเรากลับบ้านกันก่อนนะเพราะวันเสาร์เราเราไม่สามารถยกโต๊ะกลับตอนช่วยใช้โต๊ะอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะวันจันทร์เดี๋ยวเรามาเก็บ เขาบอกว่าไม่มีปัญหาคุณจัดให้ผมร้อยคนได้ผมว่าโอเคไม่มีปัญหาอะไร นะเขาโอเคนะเราวันนี้ก็ดีใจแล้วมีเพื่อนใหม่คนหนึ่ง เดี๋ยวอาจารย์ก็แบ่งปัน นะ เราก็ต้องการพูดเรื่องการรักษาโรค ของพวกเรา วันที่สอง เดือนเมษายนเนี่ย พระจิตเจ้าก็เตือนพวกเรา ที่เป็นคนที่ทำงานเนี่ย จงออกไป ทำหน้าที่เผยแพร่ เรียกสมาชิกของเราทุกคน ให้ทำหน้าที่ทำงาน พระองค์ ผมเองก็เตรียมบทพระจิตที่พระองค์ ให้ใจผมนึกถึงเราจะบอกพวกเรา อ่านให้ฟังคือพระองค์ต้องเผยแพร่ที่จะให้เรารู้ว่าพระองค์กำลังทำอะไรในโลกนี้พระองค์หมอจอห์นก็พูดไปเลยนะก็เลยอ่านแล้วเอาพระจิตเจ้าว่าจะให้ผมพูดเรื่องอะไร อันนี้พระจิตเจ้าบอกให้พูดเรื่องนี้ก็เลยแจ้งให้ทราบเออจะพูดเรื่องนี้นะพูดถึงเรื่อง คือส่วนใหญ่แล้วมันเป็น แข็งกระด้าง องค์ถึงพูดถึงทำนองนี้ของพวกเรา หลายคนมนุษย์นะ เป็นหลงเราเริ่มขยับขยับ เช่นทุกวันนี้เริ่มมี เอ ไอ มีอะไรต่ออะไรก็ซึ่งเดือนหน้าคุณพ่อ เอกชัยโสรัตน์ก็จะพูดเรื่อง เอ ไอ เนี่ยว่ามันหลอกลวงยังไง มันเก่งกว่าคนอีกอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ก็เชิญท่านเรียบร้อยแล้วเดือนหน้าพอจะพูดเรื่องนี้ ก็ทำให้เราหลงผิดหลงทางไป นะก็ในโอกาสนี้เราจะอ่าน ของ สารของพระจิตเจ้าที่มีถึงพวกเรานะ โทษนะครับคนแก่ครับ ไม่ค่อยเอากันเอาไม่ค่อยได้ใช้ ขอให้เราพบที่สามอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า จึงพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงพระเมตตาแก่พวกลูกๆทั้งหลายในวันนี้ ความรักของพระองค์ยิ่งใหญ่เกินกว่าสิ่งใด ที่พระองค์ประทานให้แก่ลูกเสมอ พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของพวกเรา ทรงเมตตาแก่พวกเราเหลือเกิน ขอบพระองค์เจ้าข้า แม้แต่ตัวลูกเองพระองค์ทรงเมตตาอย่างล้นเหมือนคนอื่น ให้โอกาสที่ลูกทำงานเป็นข้ารับใช้ของพระองค์ตลอดมา วันนี้ดีใจมากๆที่พระองค์บอกให้เราเปิดเผยถึงสิ่งที่พระองค์ต้องการจะให้มนุษย์ทุกคนได้รับรู้สิ่งของเราสิ่งเหล่านี้ ลูกขอขอบพระคุณพระองค์เจ้าข้า ทูลขอในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เวลาสิบห้านาฬิกา นอที่บ้านเจนสิริ ขณะพระเยซูเจ้าประทับกับพระทานเจนสิริ ทรงกางพระหัตถ์ออกสองข้าง ทรงท่าตึงกางเขนและยกเข่าข้างขวาขึ้นสูงเล็กน้อยกับทรงตรัสว่า ความสับสนวุ่นวายกำลังจะเกิดขึ้น ทุกถิ่นฐานทั่วโลกกำลังจับจ้อง มองที่แหล่งโกลาหล ความสับสนวุ่นวายอยู่ทั่วทิศทุกๆหนแห่ง ทรัพย์สินเงินทองจะไม่คงเหลืออยู่ให้พวกท่านได้เห็นอีกต่อไป จงออกไปทำงานของเรา จงรีบเร่งกับงานของเรา ต้องไม่เห็นแก่หน้าของใคร และต้องไม่เกรงใจใคร จงเกรงกลัวแต่เราผู้เดียว เพราะเรามีอำนาจเหนือกว่าทุกสิ่ง ทุกสิ่งถูกปกครองด้วยอำนาจจากเราทั้งสิ้น จะไม่มีอะไรหยุดยั้งงานของเราได้ ไฟของเรากำลังจะลุกโชกช่วง ไฟที่จะผ่านเผาบาปของพวกเจ้าทั้งหลาย ไฟที่จะทำให้พวกเจ้าทั้งหลายพ้นจากมลทิน ทุกอย่างจะถูกปกป้องอยู่ใต้อำนาจของเรา ใครที่เยาะเย้ยเราดูหมิ่นเราพูดจาเสียดแทงถากถางเรา สบประมาทเรา จงกลับมาหาเราให้ทัน จงเข้ามากราบ นมัสการนมัสการเรา จงรู้จักสำนึกผิดในบาปของการกระทำ อย่าได้เยาะเย้ยเราอีกต่อไป จงอย่าได้ทะเยอทะยานใส่เรา จงรู้ว่าเรายิ่งใหญ่กว่าเพียงผู้เดียว อำนาจมีแต่เราเท่านั้น ฤทธานุภาพของเรายิ่งใหญ่ ทรงฤทธิ์อำนาจยิ่งนัก ทุกสิ่งล้วนมาจากเราทั้งสิ้น เราปกครองด้วยความรัก เราให้ความให้พวกเจ้าทั้งหลายซื่อสัตย์ต่อเรา เราให้พวกเจ้าทั้งหลายทำความดีใจดีออกมา แต่พวกเจ้าทั้งหลายกลับไม่ซื่อสัตย์ต่อเรา ผลักไสไล่ส่งเราทำเป็นเหมือนมองไม่เห็นเรา อวดอ้างสรรพคุณของพวกเจ้า มองไม่เห็นคุณค่าความยิ่งใหญ่ของเรา ความยิ่งใหญ่ของเราเกิดขึ้นแล้ว วันนี้พวกเจ้าทั้งหลายได้รับความอับอายแล้วหรือยัง เราไม่เคยมุสาเรากอดแต่ความจริง เราใช้วิหารของเราออกไปทำงาน เราฝึกฝนลูกของเราเป็นอย่างดี เราได้ให้ถ้อยคำและวาจาของเรา เขาจะร้องเรียกหาแต่เราเขาจะรู้ว่าเราเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวเยซูผู้มีพระนามไม่เหมือนใคร ยิ่งใหญ่กว่าเพียงผู้เดียว จงร้องฮาเลลูยาสรรเสริญเราเถิด เมื่อเมื่อเราจะรับความรอดมาจงรับไว้ อย่าต่อต้านเราแสงสว่างจะอยู่กับผู้ที่เข้ามาหาเรา ความรอดอยู่ในพระหัตถ์ของเราพระวาจาของพระเจ้า อันนี้คือเป็นสารที่ผมเขียนไว้เมื่อหลายเดือนก่อนแล้วแล้วก็แจ้งให้เราทราบ นะฮะ แล้วก็ ได้บอกเราว่าพระองค์ทรง พระเมตตาเราวันที่สองนี้พระองค์มีคนนัดพวกเราให้มาหานะ ผู้ใดที่มาความเจ็บปวดของท่านจะได้รับการรักษา ความที่จะมีความทุกข์ความยากอะไรก็มาหาพระองค์เสียนะเพราะนั้นพระองค์จะดูแลพวกท่านเพราะถือว่าพวกท่านนั้นเป็นลูกของพระองค์ วันนี้เรามีเคสหนึ่งนะฮะที่ได้รับการรักษาแต่ว่าเพิ่งจะเริ่มต้น เอาเชิญคุณ มาริแอนออกมาหน่อยครับ เดี๋ยวผมขอแนะนำก่อนนะมาริแอนรู้จักผมได้ประมาณสิบกว่าวันใช่ไหมเออ วันนั้นผมเจอเขาที่ ที่ที่วัดนะเขามาหาพ่อสุรศักดิ์ก็จะมาขอเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความโลภที่ผมอัดเทปที่ผมจริงๆอัดเทปไว้ เขาจะมาขอฟัง เมื่อเจอผมก็เลยคุยกันผมก็เลยบอกว่า ผมบอกเลยทางนี้ผมเห็นหน้าเขาเต็มเต็มเรื่องแผลเต็มเลยนะเขาก็ปิดหน้าปิดตาอะไรเงี้ย ผมก็สงสัยเขาเป็นอะไร เขาก็บอกว่าเขาเป็นแค่ภูมิแพ้อะไรประมาณนี้แล้วก็เขาก็เลยบอกว่าผมบอกเอาอย่างนั้นเดี๋ยว ผมจะบอกคุณเจนสิริให้ ขอพระพรในการรักษาตัวเธอเอาไหมเธอเชื่อไหมก็เชื่อค่ะเชื่อเชื่อ โอเคที่บ้านเธอเชื่อทุกคนหรือเปล่าไม่ไม่ไม่แม่ก็ไม่ได้เชื่อพ่อก็ไม่ได้เชื่อแม่ก็ขายโจ๊กอะไรเงี้ยนะตัวเขาเองก็ช่วยแม่เวลาตอนเช้าขายโจ๊กจริงๆแล้วเขาก็เรียนสูงเหมือนกันแต่จะให้ตอบเองแล้วอันนี้ยังไง
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ขอบคุณคุณลุงจรนะคะ ที่ให้โอกาสมา แบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้ค่ะ คือ แรกเริ่มเดิมทีก็แอน อายุช่วงประมาณ สามสิบอะค่ะ ถึงได้เข้ามารู้จักพระเจ้า ซึ่งในครอบครัวแอนเนี่ยไม่มีใครที่ ที่มามาเชื่อพระเจ้าเลยอะค่ะ แอนก็ รู้สึกว่ามันโดดเดี่ยวแต่มันอบมันอบอุ่น แล้วก็มีความสุขค่ะ ได้มา รู้จักพระเจ้า แล้วก็ จน ได้ใหม่ๆก็ รู้สึกว่าตัวเองเหมือนโดดเดี่ยวเลยค่ะ เพราะว่าเข้ามาคนเดียว แล้วพระเจ้าก็เรียกเรียกมาทั้งครอบครัวก็ไม่มีใครมาเชื่อเหมือนเรา แต่ว่า ด้วยความรักของพระองค์อะค่ะ ก็ทำให้แอนอยู่ได้แบบ มีความสุข แล้วก็ได้ได้รู้จักกับ เพื่อนๆคริสตชนหลายๆคนนะคะ ทั้ง คุณพ่อ เอ่อคุณพ่อวิจิตร แล้วก็ คุณพ่อแล้วก็เอ่อคุณพ่อวิบูลย์นะคะ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะคะ ที่แอมรู้สึกว่า คือน้อยแต่อบอุ่นนะคะ แล้วก็ สำหรับการรักษากับคุณเย็นสิรินั้นแอนก็ เอ่อได้รับการรักษามาทั้งหมด ห้า ครั้งแล้วค่ะ จะวันจันทร์นี้ก็จะเป็นครั้งที่หกนะคะ แต่พี่เย็นสิริบอกว่าจะให้รับทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ เจ็ด ครั้ง อาการดีขึ้นไหมดีขึ้นค่ะ โดยเฉพาะด้านจิตใจ เพราะว่า ไม่งั้นเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่เราจะหาย เมื่อไหร่เราจะเลิกใช้ยา เพราะรู้สึกว่า มัน มันเป็นมันเป็นที่หน้าค่ะ แล้วก็เราจะถอดให้ดู คือมันก็เป็นที่ทั้งจอด้านข้าง ทั้งนี่แค่ใบหน้านะคะ เป็นอย่างนี้ ส่วนลำตัวทั้งตรงหลังก็มี ตรงก้นกบก็มี ตรงต้นขาก็มี มันทำให้เรารู้สึกว่า เราเสียความมั่นใจในการที่จะดำเนินชีวิตพอสมควรเหมือนกันค่ะ แต่ว่า ก็ใช้ยามาตลอด ใช้สเตียรอยด์บ้างอะไรบ้าง แต่ว่า พอเจอคุณลุงจรก็รู้สึกว่า โอ๊ย เราโชคดีจังเลย มีที่มีการรักษาแบบนี้ แล้วก็ มีการให้กำลังใจ แล้วก็ เห็น เห็นคนอื่นที่ได้รับการรักษาแล้วหายและดีขึ้น ก็รู้สึกมีกำลังใจอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า พระเจ้าไม่ทิ้งเราอะค่ะ ก็ อยากขอบคุณ คุณเย็นสิริมากๆนะคะ ที่ เอ่อช่วยรักษาแอน แล้วก็ได้มาแบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ